ถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายแล้วจริงๆเหรอ
จริง
<laughs> สวัสดีครับผม
ชอบทำให้ค่อยเขวอะ
สวัสดีคนดูทั้ง 572 ท่านด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้เข้ามาเนาะวันนี้อยู่กับผมตาชีชาลีคาที่
อ่า
สาขาลิขิตชีวันแบบนี้เลยช่วงประมาณ 11 โมงเที่ยงเที่ยงเนาะวันนี้วัน อังคารปะ
วันอังคารวันอังคาร
ใช่ไหมวันนี้วันอังคารเนาะอยู่กัน จะพูดอะไรอะลืม
ที่สา ที่สาขาลิขิตชีวันวันนี้
อยู่ที่สาขาลิขิตชีวัน ร้านเรานะครับย้ำอีกทีว่าเปิดบริการทุกวันนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะลูกค้าท่านไหนที่หารถอยู่บอกเลยว่าเข้ามาดูได้เพราะว่าชาลีคาของเรามีถึง3สาขาด้วยกันสาขาที่ผมยืนอยู่คือสาขาลิขิตชีวันนะจะเป็นสาขาที่มีรถพรีเมียมเก๋งพรีเมียม SUV พรีเมียมรถตู้พรีเมียมที่นี้เลยจะเป็นรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะอย่างที่เราเห็นด้านหน้านี่ก็จะเป็นตระกูลรถยุโรปเนาะจะเป็น Mercedes-Benz หรือว่าจะเป็น BMW เนาะบอกเลยว่าหลายคัน
ฮาวาว
มี Haval Jolion ด้วย
อ่า
Hyundai H1 เราก็มีแล้วก็ที่สำคัญ Staria เราก็มีนะสำหรับรถพรีเมียม
อ่า
BHI ของ BM แล้วนะมีเหลือเยอะเหมือนกันใช่สามารถเข้ามาดูได้นะเพราะว่าซื้อกับเราวันนี้เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์0 บาท BSI เหลือจุกๆเลยนะลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยแถมประกันให้ด้วยเนาะชั้นหนึ่งเลย ราคาแบบนี้อ่ะ วันนี้เราอยู่ที่แคมเปญของรถหรูๆเท่ๆคันนี้อยากไปจอดบ้านคุณนะ
อ่า
สำหรับเจ้า Mercedes Benz A200 ทั้ง2คันนะมีทั้งสีขาวและสีดำสำหรับท่านไหนที่ชอบ รถเล็กๆเครื่องยนต์แน่นๆอ่ะเครื่อง 1,300 แต่บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าตัวใหญ่เหมือนกันนะสำหรับ2คันนี้บอกเลยว่า คุ้มมากๆเครื่องยนต์เอี่ยมๆไมล์น้อยๆนะแล้วก็ที่สำคัญบางคัน warranty ยังเหลือด้วยบอกเลยว่าถ้าซื้อในราคาเต็มเรามีแถมประกันชั้นหนึ่งให้ฟรีเลยครับ1ปีสำหรับลูกค้าที่สนใจนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการนะ พนักงานเงินเดือนนะเกษตรกรก็ได้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สมัยนี้อินฟูชอบเบนซ์กันเยอะนะซึ่งเป็นเหมือนว่าเป็นแบรนด์ยุโรปเริ่มต้นสำหรับคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆสายอินฟูเนาะ A200 นี่ถือว่าเริ่มต้นเลยมา
ถือว่ากำลังดี
อยู่ที่คันสีขาวนี่กันก่อนวันนี้เป็นรถกรุงเทพทั้ง2คันนะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า ชนจมน้ำพลิกคว่ำหนักไม่มี สำหรับคันนี้ก็มาดูก่อนเลยราคา1.3 ล้านป่ะ139สำหรับสีขาวคันนี้นะครับเป็นปี62นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวให้ดูนะเพราะว่าจริงๆก็คนรีวิวเยอะมากสำหรับ A200 ก็ปล่อยไปคันหนึ่งแล้วเนาะคันนั้นจะเป็นปี66เลยไม่น้อยมากสำหรับคันนี้มีให้อีกคันนะกระจังหน้าก็จะเป็นสไตล์ AMG แบบนี้เป็นสีเทาเนาะแล้วก็พาดกับโครเมียมโลโก้เบนซ์ใหญ่ๆแบบนี้ ช่องลมก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัว A200 ไฟหน้า LED ให้เรียบร้อยเนาะมีโปรเจคเตอร์ให้ด้วยแต่คันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้ และที่สำคัญ
มี daylight daytime ด้วย
มี daylight daytime ให้เซ็นเซอร์หน้าอีก4จุดเนาะ ใช่ไหม
ใช่หกหกหก
4 จุด 6เหรอ1 2 3 4 R ดำ6มีเซ็นเซอร์ให้6จุดเลย
มันซ่อน
ก็รีวิวบ่อยแหละแต่กูก็ลืมบางครั้งอะ <laughs> บางครั้งก็ลืมเหมือนกันรีวิวบ่อย
มันซ่อน เออ อ่า
ก็รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้เนาะใช้ได้เลยสำหรับคันนี้สีขาวๆเอี่ยมๆนะลูกค้าที่สำคัญการที่มองว่ามันเป็น AMG Dynamic ยังไงก็ ตัว AMG จะเป็นล้อแบบนี้แล้วเนาะ5แฉกแบบนี้เดี๋ยวให้แอดมินพาให้ดู จะเป็นล้อเอกลักษณ์ของมันสำหรับตัว AMG นะทรงสปอร์ตทั้งคู่เลย
มันจะมีบอกอยู่นี่ไงว่า
ใช่
AMG
จะมีโลโก้ติด AMG นะครับผมล้อก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้ถ้าเป็นล้อสี่เหลี่ยมไม่ใช่รถยนต์แน่นอนรถอะไรก็ไม่รู้นะไม่เกี่ยว <laughs> อย่างที่บอกว่าข้างหลังก็อีก6 จุดเนาะ
รถถังหรือเปล่า
หน้า6จุดหลัง6จุดกล้องมองหน้ามองหลังใช่ไหมมีกล้องหน้ากล้องหลังให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้
ครบ ครบเลย
ครบออปชั่นจัดเต็มเนาะสำหรับคันนี้สีขาวก็เหมาะกับสุภาพสตรีหรือว่าผู้ชายก็ขับได้นะผู้หญิงที่เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์นะบอกเลยว่าคันนี้ขับ
ยูทูบเบอร์
ลงรถมาคือสวยอ่ะอยู่ในรถก็สวยเดี๋ยวพาไปดูในรถกันก่อนดีกว่าปะสำหรับคันนี้ ตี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 
ฮาเลยนะ
อย่างที่บอกว่าเอกลักษณ์ของคันนี้นะสำหรับ A200 คันนี้จะเป็นเบาะหนัง
อ่า
นี่เอกลักษณ์กับเบาะหนังนะ ไม่ใช่ <laughs> จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับลูกค้าทรงสปอร์ตตัดด้วยด้ายสีแดงเนาะตรงนี้จะเป็นผ้าเลย
อากามะหยี่
แน่ๆชอบแดงกำมะหยี่วะ
เออไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่จะเป็นเบาะหนังเอ้ยเปิดรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เสียงเครื่องยนต์แน่นๆอย่างที่บอกว่าเอกลักษณ์ของตัว A200 คันนี้จะเด่นเรื่องไฟ ambient light นะครับลูกค้าบอกเลยว่า
อ่า
สวยมากๆอย่างที่บอกว่ารีวิวไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง64เฉดสีเลยที่สำคัญนะก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยสามารถมีปุ่ม
อืม
touchpad ให้ด้วยนะตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะแต่ตรงนี้ไม่ใช่เกียร์นะครับลูกค้าสำหรับคนที่หัดขับใหม่ Mercedes-Benz ทุกคันเลยนะแทบจะทุกคันเกียร์จะอยู่ที่ก้านมือด้านขวา
อ่า
ใช่
ขับทีงงแน่นอน
ใช่ครับทีงงบางทีตอนเข้ามาใหม่ๆผมก็หาเอ้ยเกียร์อยู่ไหนว่าจริงๆมันจะอยู่ทางด้านมือขวานะครับก้านขวาแบบนี้เนาะเลื่อนขึ้นก็จะเป็น
เออ
R ตรงกลางก็จะเป็น N ตบลงก็จะเป็น D เนาะส่วนปุ่มตรงเนี้ยที่กดเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ P
อ่า
Parking
พากิ
ใช่ที่สำคัญก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าหลายคนน่าจะเคยดูไปหมดแหละเรื่องหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นตอนเดียวกันทั้งหมดเนาะมี Navigator นำตัวสามารถเลือกได้นะ64เฉดสี
สวยงาม
มี media มีให้มีหมดทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแบบระยะการเข้าศูนย์มันจะมีแจ้งเตือนเลยสามารถดูได้เนาะ
อ่า อ่า
มีให้เหมือนกันมีหมดเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่าระบบความปลอดภัย safety ของ Mercedes-Benz เนี่ยลูกค้าน่าจะรู้กันดีว่ามัน
มันที่สุดแล้วอ่ะ
ดีมันที่สุดจริงๆอย่างที่
คือแบบว่ามีปุ่ม SOS ก็คือกดปั๊บ ตำรวจมา
ตำรวจมาทำไมอ่ะรถชนอ๋อมาจับทำไมผมต้องการความช่วยเหลือครับทุกคน
จับ <laughs>
อย่างที่บอกนะก็ประมาณนี้สำหรับข้างในพวงมาลัยก็อย่างที่บอกว่าสไตล์ของมันอยู่แล้ว multifunction push control ให้ด้วยควบคุม limit สามารถเซตได้นะตรงนี้
อ่า
ได้หมดเลยมันจะมี option แล้วก็ตรงนี้ touchpad ให้ด้วยนะสามารถปรับได้ทั้งสองข้างเลยคันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นของหน้าจอโซนนี้นะครับลูกค้าส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์เนาะสามารถเลือกได้เราสามารถดูระยะกิโลระยะน้ำมันเครื่องระยะที่เราขับได้หมดเลยสำหรับ option ไม่ต้องพูดถึงว่าแน่นจริงๆสำหรับคันนี้ ด้านในก็จะประมาณนี้เนาะเบาะลูกค้าครับก็ปรับตรงนี้เนาะแล้วก็มี Memory Seat ให้ด้วยสำหรับคันนี้ก็มันก็มีทุกอย่างแหละอ่ะอันนี้เป็น Airbag
แอร์แบ็กคู่หน้า
นี่ด้วย
แอร์แบ็ก
ใช่
สี่คู่ ชนที
สี่คู่เลยเหรอ ไม่ต้องชนหรอกแค่ระบบความปลอดภัยของ Mercedes-Benz อะเรารู้อยู่แล้วแหละ
อ่า
ว่า ใช่
คือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบระบบ SOS หรือว่า Airbag หรืออะไรเงี้ยคือเขาทำมาให้ครบเลย
ใช่
ไม่ต้องกลัวแน่นอนเวลาเกิดอุบัติเหตุ
ช่องใส่ของก็เยอะมากอย่างที่บอกว่าคันนี้มันเป็นเหมือนสเปคเล็กนะดูเก่งข้างนอกเล็กๆนะแต่ว่าภายในกว้างเหมือนกันนะ
เป็น ต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กของในค่าย
ใช่น้องเล็กในค่ายที่ออปชั่นจัดเต็มและคือแทบจะมีครบทุกอย่างที่
ที่เป็น
Mercedes ควรจะมี
ถูกต้อง
ใช่คือมันเป็นเก๋งที่แบบดูราคาประหยัดกว่ารุ่นหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นแต่เครื่องยนต์นะไม่แพ้กับตัวใหญ่เลยสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 1,300 คุ้มมากๆนะเบนซิน
ขับจริงๆเราก็คงขับได้ไม่เยอะเพราะว่าถ้าขับแรงก็คือหนึ่งโดนใบสั่งแน่นอน
ใช่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายก็เริ่มแรงแล้วนะอย่างที่บอกว่าก็ขอให้ลูกค้าขับรถปลอดภัยแต่บอกเลยว่าระบบ
อ่า อ่า
safety เยอะมากอะ อย่างที่บอกว่าก็ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วก็รีวิวตลอดด้วยความที่เป็น Mercedes-Benz น่ะ
อ่าสวัสดีคุณดีต้องห้าคนดูหน่อยเนาะอ่า
Paddle Shift มาให้ ใช่สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ได้นะเงื่อนไขของร้านเราง่ายมากลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวครึ่งชั่วโมงรู้ผล
โห
อีกวันหนึ่งสมมติว่าครึ่งชั่วโมงรู้ผลใช่ไหมอนุมัติปุ๊บรับรถได้ทันทีนะ
อ่า
อย่างที่บอกว่าก่อนส่งมอบเนี่ยเรามีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องฟรีอย่างที่บอกว่ารถเราอ่ะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดสำหรับ Mercedes-Benz หรือ BM หรือว่าทุกคันในร้านแหละ
สามารถพาไปเช็คได้เลยว่า
บางคันใช่ อือฮึ
ที่ศูนย์อะคือถ้าไม่มั่นใจจริง
ใช่ สามารถเอารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะ
ๆจับมือกันไปได้เลย
ใช่จับมือกันไปไหนอะไปศูนย์
ไป ศูนย์ไปเช็ครถ
ไปเช็ครถด้วยกัน
เช็ครถด้วยกัน
ครับ
เพราะว่า เราอยากให้มั่นใจจริงๆว่ารถเราทุกคันการันตีแน่นอนว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแล้วก็เข้าศูนย์ตลอด
ใช่เราสามารถเช็คระยะได้นะ
แน่นอน
บอกเลยว่าคันนี้ก็คุ้มมากๆราคาแค่ 1,390,000 บาทเนาะประมาณนี้ลูกค้า
อ่า
จัดเต็มนี่คือค่างวดแบบได้มาก ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะอยากจะจัดสดหรือว่าฟรีดาวเนี่ยเราทำให้ได้เหมือนกันสำหรับ Mercedes-Benz อ่ะ มาดูได้สีขาวคันนี้นะครับผม
โอเค
1,390,000 นั่นเอง
อึ๊บ อึ๊บ สวยจริง
ใช่ คันนี้เป็นปี 62 นะครับลูกค้า ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องปีเนี่ยไมล์ก็ไม่ได้เยอะเลยสำหรับคันนี้ลูกค้า ราคาคุ้มๆแบบนี้เพราะออกห้างมันก็ 2 ล้านกว่าเนาะ คันนี้ก็ได้เลยลูกค้าถ้าสนใจจัดมาได้ลูกค้าพี่หญิงมาอีกแล้ว โดนรุมประชาทัณฑ์
ช่วงนี้ฮอตผู้หญิงฮอต
แสดงบอกว่าสาขานี่ฮอตจริงๆนะ คนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคนจีนฝรั่งยุโรปเหนือใต้ออกตกเรายินดีบริการทุกท่านนะ บอกเลยว่าร้านเราบริการดีมากๆนะ รับทุกลูกค้าทุกประเภททุกแบบ สนใจมาดูได้เพราะส่วนใหญ่ในสาขาพรีเมียมเนี่ยคนจีนเยอะมากเนาะ ใช่คนจีนมาดูรถซื้อสดเนี่ย
เยอะเยอะเชียงใหม่เขามา
อย่างที่บอกว่าบรรยากาศนะกำลังซื้อ 520D ไป
อ่า
ซื้อ 520D ไปซื้อสดด้วย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเข้ามาดูได้เพราะร้านเรา รับประกันทุกอย่าง สำหรับคันนี้ปี 65 นะครับผมลูกค้าสีดำแบบนี้เลขไมล์น้อยมากๆ ด้วยความที่ว่าเป็น A 200 เหมือนกันแตกต่างกันแค่ปีเนาะอันนู้นปี 62 อันนี้ปี 65 เลขไมล์ก็คุ้มอยู่เหมือนกันราคา 1,550,000 เนาะใช่ 1,550,000 เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์อีก 1 คันครับ ก็อย่างที่บอกว่าคันนี้ปี 65 แต่ก็ยังเป็นเช้งใหม่เนาะแบบนี้เลยเรียบร้อย
จะเปลี่ยนกันที่น่าจะเป็นที่ไฟไหม
สไตล์เบนซ์ ไฟไม่เปลี่ยนเหมือนกัน
ไม่เปลี่ยนนี่หว่าเหมือนกันเหมือนกัน
โฉมเดียวกันเลยแค่มันต่างแค่ปี
อืม
ด้วยความที่มันเป็น AMG เหมือนกันด้วยความที่มันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงแหละ เซ็นเซอร์หน้า 6 จุดเหมือนกันนะล้อสไตล์ AMG อย่างที่บอกว่าเป็น AMG เนาะแล้วด้วยความที่ว่าเบนซ์อ่ะมันจะมีแบบโลโก้เนี่ยเป็นของเขาเลย ดูได้เลยว่ากระจกเนี่ยเราไม่ได้มีเปลี่ยนมันจะมีลายเซ็นของมันเท่ากับว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกระจกไม่มีชนไม่มีตกน้ำพลิกคว่ำนะนี่บอกเลยว่ามีให้เนาะสำหรับคันนี้โลโก้เบนซ์จะสังเกตอย่างนี้นะสำหรับอะไรที่มันเดิมๆทุกอย่างยังอยู่เดิมครบนะลูกค้า
ลายเซ็น
คันนี้ถ้าจำไม่ผิดรถปี 65 เนาะ warranty น่าจะเหลือถึง ปีนี้แหละปี 2024 เดือน 4ยังเหลืออยู่นะเพราะว่านี้เดือน 2 ก็ยังใช้ warranty ได้นะครับผมเซ็นเซอร์หลังอีก 6 จุดเนาะสำหรับคันนี้
ไม่ใช่ถึง68หรอ
นะ
ไม่ใช่ถึง68หรอ
24
อ๋อ 24
ถ้าส่วนใหญ่ BSI BM เหลือเยอะแต่ว่าสีดำอ่ะก็เนี่ยประมาณนี้แหละก็อย่างที่บอกว่าภายในก็เหมือนกันนะครับลูกค้าก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกัน
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกไว้ว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะจัดได้2คันครับ A200 และร้านเรานอกจาก A200 ก็ยังมีนะ GLC คันสีเทาคันนั้น อ่ะบอกเลยว่าประกันยังเหลือยังไม่ได้ยกเลิกนะประกันเหลือ EW เหลือราคาแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าซื้อรถแบบนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทวันรับรถลูกค้าไม่ต้องเสียเงินสักบาท warranty เหลือประกันเหลือใช้ได้ยาวๆสำหรับคันสีเทาคันนั้นแล้วก็เราก็มีสีดำอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะราคา น่าจะ 13 129 129อ่ะคันนั้นอ่ะ129ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะมีให้เลือกเยอะนะสำหรับเบนซ์และที่สำคัญลูกค้าผมฝากไว้ก่อนนะเริ่มเข้ามาแล้วนะสำหรับสายคูเป้
ด้านหลังด้านหลังไง
C250 C250D สีขาวไมล์ 90,000 ลูกค้า ไมล์น้อยมากๆ ถ้าสนใจเข้ามาดูได้นะ บอกเลยว่าทักแชทสอบถามก่อน รถกำลังจะเข้ามาแล้ว ใครเป็นเจ้าของก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคันก่อนหน้านั้นอ่ะที่เข้ามา อยู่อาทิตย์2อาทิตย์เองไปแล้วลูกค้าซื้อเรียบร้อย
ไปแล้ว
สวยงามไม่มีปัญหานะ บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยกว่าตัวท็อปกว่าด้วย
อ่า
อ่ะแล้วก็โจไลออนนะลูกค้าท่านใดที่สนใจมีให้เหมือนกัน สีน้ำเงินแบบนี้เมื่อก่อนตอนที่ผมมามันจะมีสีขาวแต่คันนั้นก็ขาวไปแล้วเนาะ
ขายไปแล้วขายไปแล้วแต่ตัวนั้นไม่ใช่โจเลออน
คันนี้เป็นสีน้ำเงินเท่ๆถ้าลูกค้า ชอบสไตล์แบบนี้ฮะ
ตัวนั้นไม่ใช่โจเลออน ตัวนั้นเป็น HC อะไรสักอย่าง
อ๋ออันนี้เป็นตัวโจไลออนเลยโฉมใหม่เลย
อันนี้เป็นโจเลออนเลย
ได้เป็นไฮบริดด้วยนะ
ใช่ตัวนั้นจะไม่ใช่ไฮบริดมั้งถ้าจะไม่ผิดแต่จะมีตัวนึงที่เป็นไฮบริดที่เป็นสีดำ
ใช่เอ้ยโจไล ฮาวามันไฮบริดสีขาวใช่ก็อย่างที่บอกว่ามันได้เหมือนกันสำหรับคันนี้มีทั้งสองแบบนะสำหรับไฮบริด 330e ก็มีไฮบริดรถเรามีเยอะนะจะเป็น HRV แล้วก็มีสวัสดีครับชีไลท์ไหมครับ <laughs> มีให้เยอะเหมือนกันนะรถตู้ H1 เราก็มีนะมาดูได้ประมาณนี้
ไปโซนด้านหลังดีกว่าปะเราพาไปทัวร์หน่อย
เดี๋ยวพาไปทัวร์แล้วกันลูกค้า CX-5 สีเทา
CX-5
CX-5 เข้ามาแบบนี้เลยสีเทา
แต่มีคนอยากได้ CX-8
ฮะ
มีคนอยากได้ CX-8 CX-8
ไอ CX-5 ก่อน CX-8 ยังไม่มานะลูกค้าถ้ามี CX-5 อย่าถามหา CX-8 CX-30 เรามีสีขาวนะแต่แดงกำมะหยี่ยังไม่มี <laughs> ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Mazda เรามีให้นะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ Mazda มาแรงนะ กระแสมาแรงมากๆเพราะว่าเทียบราคากันของแต่งนี่ครบเพราะว่าผมพูดเลยว่า Mazda เนี่ยขอโทษนะลูกค้าเหยียบจนจมเท้าอ่ะก็ยังไม่พังเครื่องยนต์แน่นมากๆนะ CX-3 เอ้ย Mazda 3เราก็มีคันนี้จะเป็นตัวซีดานเนาะจริงๆว่า
ที่ขึ้นชื่อที่เขาชอบเอามาทำคลิปกันอ่ะเรื่องเครื่องเสียงอ่ะไม่เน้นแรงเน้นเครื่องเสียงอ่ะ
ใช่เรามีนะตัวนี้เป็นตัว C นะครับลูกค้า 800,000 กว่าบาทนะ อย่างที่บอกว่าได้ตัว C
เฮ้ย 7 6 6มั้ง
600,000 กว่าบาทเหรอ
6 แสนแล้วลงมาจากตอนนั้นแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
Mazda 3สีดำไหมนะ
ตอนแรก7 799ตอนนี้ลงมาเหลือ6กว่าแล้ว
อ๋อ675 675,000ขออภัยนะครับลูกค้าราคาลงมาแล้วจัดได้นะสีดำเท่ๆแบบนี้เลยตัว C หรือว่าลูกค้าท่านใดเทียบกัน2รุ่นเนี่ยสองคันนี้เขาแข่งกันอยู่แล้วเนาะ
มันเป็นคู่แข่งกัน
Honda Civic FE คันนี้นะครับลูกค้าบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นลดให้อีกสำหรับ
อ่า
FE คันนี้ราคาเปิดตัวนะตัวนี้เป็นตัว EL Plus อยู่ที่ 1,900,000 บาทสำหรับมือหนึ่งตอนอยู่กับเรา 800,000 กว่าบาทนะลูกค้ามาดูได้คันนี้จัดเต็มฟรีดาวพร้อมของแต่งและไมล์น้อยมากอย่างที่บอกว่าผมหาเขาเรียกว่าอะไร เขาจะพูดว่าอะไรอ่ะ จะพูดว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เจ้าของ
อ๋อเจ้าของอ๋อ
แค่คำนี้คิดไม่ออก หาเจ้าของให้น้องอยู่นะหาบ้านใหม่ให้น้องอยู่สำหรับคันนี้คุ้มมากๆเพราะว่ามีลูกค้ามาดูหลายทีตอนนี้มีส่วนลดนะถึง 50,000 บาทคันนี้
อืม
ดูไลฟ์สดนี้นะจากราคาหน้าเว็บมาหาผมตอนนี้ผมลดให้ 50,000 สวยคันนี้สีดำ จัดได้ แล้วมีอีกคันนะลูกค้า800,000กว่าบาทคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเป็น New In ใช่สีขาวตัวนี้ไฮบริดปะ
สีขาว ไม่
ไม่ไฮบริดตัวธรรมดานะ FE มีให้เลือกทั้ง2คันนะสำหรับหนุ่มคาสโนวา
คัสโนวา
FC มันเป็น bad boy เนาะ FE ก็จะเป็นแบบว่า look แบบ daddy หน่อยๆสวยนะโฉมมันจะใหญ่
จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหน่อย
ความยาวความกว้างความสูงมันจะห่างกันแค่ไม่กี่มิลแต่ว่ารูปทรงอ่ะมันจะดูเรียบหรูกว่า FC มันจะมีแบบว่าสไตล์เท่ๆแบบนั้นอ่ะ FC คันนั้นก็ได้นะ
มันจะมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่าต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ความโฉบเฉี่ยวมากกว่าเพราะว่าคันนี้เป็น FC EL
เอ้ย EL EL
EL Plus คันนี้ EL Plus ใช่มีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยเบาะหนังสีเบจนะทางพี่ชาชาได้ <laughs> เพราะพี่ชาชาขับใช่พี่ชาชาเป็นผู้รอบรู้เรื่อง Civic เนาะ
ผู้รับรู้เรื่อง Civic เพราะเขาขับ Civic
ใช่ครับผม ก็อย่างที่บอกนะลูกค้าถ้าท่านใดสนใจนะอยากจะแบบ ชอบสปอยเลอร์ติดตรงนั้นติดตรงไหนหน่อยเนี่ยเพราะว่า Civic ร้านเรามีเยอะนะ บอกไว้เลยว่าอยากสลับของได้นะลูกค้าแต่ว่าขอจัดในราคาเต็มนะเราสามารถแลกได้บ้างลูกค้ามาดูเนี่ยอีกคันสวยนะไม่มีสปอยเลอร์อีกคันสวยนะล้อแม็กไม่สวยของพวกนี้มันจัดแต่งกันได้ลูกค้าบอกเลยว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะราคาเท่านี้เราเอาไปแต่งเพิ่มจัดทรงเพิ่มนะหล่อเลยเนี่ยดูดิ Civic ตัว FE อ่ะข้างหลังโคตรหล่อ ดูจากข้างหลังคือหล่อมากคือขับในเมืองหล่อผมหาเจ้าของให้ลูกค้าอยู่นะสำหรับคันนี้ใครเข้ามาดูผมมีส่วนลดให้สูงสุด 50,000 สำหรับคันนี้วันนี้เท่านั้นนะในไลฟ์สด สนใจเข้ามาดูได้
แคปมาเลย
แคปเลยและถ้าสมมติว่าไม่ได้ราคานี้นะ ถือไอ้โทรศัพท์มันอะฟาดหัวแอดมินได้เลย
อ้าว
<laughs> ว่าผมลดจริงๆใช่
เอ้ย ทำไมไม่ฟาดหัวเซลต้าล่ะ
ผมลดให้จริงๆนะสูงสุดเลยสำหรับ FE คันนั้นได้เลยหรืออยากจะได้เป็นตัวซันรูฟแบบนี้ตระกูล Honda แล้ว SUV นะ 600,000 กว่าบาทลูกค้าคันนี้ตัวท็อปเลยเนาะหรือ EL Plus วะไม่ใช่
ตัวท็อป
RS ดิเป็นตัว EL Plus
IS
หรอตัว RS ดอกคันเนี้ย
IS IS จ้า
ตัวท็อปนี่หว่าเพราะมีซันรูฟใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตัวท็อปคันนี้ 600,000 กว่าบาทอ๋อ EL Plus มันเป็นตัวสีดำแต่ซันรูฟเหมือนกันคันนั้นจะปีเก่ากว่านิดนึง คันนี้ 600,000 กว่าบาทได้ครับลูกค้าสีขาวๆแบบนี้อย่างที่บอกว่าสาขาเนี้ยเราเน้นแต่รถพรีเมียมนะครับผมหรือไฮบริดอีกคันหนึ่ง CRV CHR ไม่ใช่ CRV
CHR CRV
CHR
CRV มันอยู่ตรงนู้น
CHR <laughs> มี2คันนะลูกค้าสีขาวกับสีน้ำเงินแบบนี้
อันนี้จะเป็นตัวท็อปอันนั้นจะเป็นตัวรอง
ใช่ ใช่ครับบอกเลยว่าเลือกได้เหมือนกันคันนี้ก็อยู่มานานเหมือนกันนะหาลูกค้าที่ชอบนะคันนี้ก็จะเต็มเพราะรู้สึกว่า
อันนั้น
ไอตัวท็อปนี่เขาแต่งมาเพิ่มป่ะไอตรงไฟเนี้ย
ใช่มันจะได้ชุดแต่งเพิ่ม
จะได้ชุดแต่งเพิ่มเนาะ
ถ้าเป็นตัวท็อปอ่ะมันจะมีสเกิร์ตมีไฟมีอะไรแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มี
ใช่ สเกิร์ตหน้า นี่มันแต่งซุ้มมาให้ด้วยนี่ซุ้มล้อขยายใหญ่ขึ้นนะบอกเลยว่าทรงโฉบเฉี่ยวมากๆแล้วที่สำคัญนะลูกค้าหลายท่านขับเซลปอนแล้วก็ขับนะคันนี้แรงมากลูกค้าโหมด
ถูกต้อง ใช่
power โหมด eco นะ ไม่ต้องเหยียบใส่ power อย่างเดียว ประหยัดนะลูกค้าสำหรับคันนี้แรงสุดๆประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าออกไฟแดงเหยียบปูดปาด
ประหยัดน้ำมันด้วย
บางทีอ่ะ
ระเบิดตุมตาม
เวอร์แล้วอันนั้นเพอเจอร์แล้ว
เออ เออ
รถนะครับอ่ะหรือจะเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรผู้บริหาร
ผู้บริหาร
Camry Extremo คันนี้ 2.0 X 2.0 Extremo ได้นะลูกค้าคันนี้เป็นโฉมหน้าไม่ได้เก่ามากนะเป็นโฉมหน้า2มันรุ่นที่2ป่ะแล้วเป็นชุดแต่ง Extremo เพราะว่าหน้าเก่ามันจะเป็นแบบเรียบกว่านี้เนาะแต่มันเหมือนหน้าใหม่แล้วนะ
น่าจะใช่
หน้าใหม่ตัว Extremo
เปลี่ยนกันแค่นิดๆหน่อยๆขับไปก็ไม่รู้หรอก
ใช่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆมาโอ้โหสีขาวร้านเราเยอะเหมือนกันนะเดินมาขาวโจ๊ะขาวจ๊ะ CX3 อ่ะ
อ่ะ
คันนี้ก็ได้เหมือนกัน 500,000 กว่าบาทเนาะ
30 เอ้ย33ไม่ใช่
พี่อย่าเถียงผมดิ
CX3 Exclusive
พี่อย่าเถียงผมดิ
เออ
CX3 เนี่ย 535,000 เนี่ย
เอ้ย
ลูกค้าสนใจอยู่ลูกค้าจะเต็มฟรีดาวนะอย่างที่บอกว่าผมมีส่วนลดให้ได้ลูกค้าจะอยากได้ฟรีดาวค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่า 9,000 ประมาณนี้นะเดี๋ยวมีส่วนลดให้ได้อีกสำหรับคันนี้หรือลูกค้าที่ชอบเป็นรถสายครอบครัว7ที่นั่งเราก็มีนะสำหรับ Xpander Cross คันนี้สีเทาที่คลิปผมรีวิวไปมีอยู่นะสำหรับคันนี้หาเจ้าของยังไม่ได้
อ่ะ
บอกเลยว่าลูกค้าท่านไหนพร้อมนะจัดให้เหมือนกันผมพร้อมส่วนลดนะบางทีแบบว่าแถมประกันให้ด้วยชั้นหนึ่งแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน1ปี มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวแบตเตอรี่ให้ฟรีนะสำหรับคันนี้คุ้มมากๆนะภายในสวยมากเคยรีวิวไปแล้วถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูรีวิวเต็มๆไปย้อนดูคลิปได้นะครับผมรีวิวให้อย่างละเอียดเลยสำหรับคันนี้ ประมาณนี้
อ่ะ
ฮะ ไปด้านหลังไหมแต่ด้านหลังสัญญาณจะดีหรือเปล่า
เอาสักแค่5 คันพอ
5 คันพอ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่รู้สึกว่ามาสาขาลิขิตชีวันอาจจะต้องเจอแต่รถพรีเมียมนะเก่งสายประหยัดเราก็มีเดี๋ยวผมพาไปดู
อ่าเก่งสายประหยัดไปอยู่ได้
ไอ้ 3-4 แสน 2-3 แสนเราก็มี
อ่า
ราคางวดประมาณ 5,000 6,000 น่ะเดี๋ยวจัดให้สำหรับสาขานี้เพราะอย่างที่บอกว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวนะร้านเรามีถึง3สาขาอยากได้สเปคแบบไหนราคาเท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่แจ้งนะแอดมินบริการให้ตลอดนะครับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดอยู่หรือว่าจะดูย้อนหลังนะทักแชทสอบถามได้เรามีให้เนาะ คันนี้ RS
อืม
เดือนแสนกว่าบาทสี
IS แท้
RS แท้ไม่ใช่ RS เทียมนะ RS แท้ด้วย
อันนี้ IS เทียมเพราะว่าติดโลโก้มา
เฮ้ยก็อย่างที่บอกว่า <laughs> ลูกค้า โลโก้นะเราดูไม่ได้เราต้องดูภายในหรือว่าเราต้องดูที่สเปครถนะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็น iVTEC อ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็น 1.8 EL EL Plus นะถ้าเป็นเครื่อง iVTEC ข้างหลัง IS ข้างหลังมันจะติดโลโก้ได้เลยแต่ว่า ก็แล้วแต่สเปคที่ลูกค้าจะชอบอ่ะ ได้เครื่องยนต์
ถูกต้อง
1,800 เอาไปติดโลโก้ RS ก็ได้ไงอย่างที่บอกว่ามันก็แตกต่างกันแค่เรื่องเครื่องยนต์นิดหน่อยเรื่องรอบหลายๆอย่างก็แล้วแต่ชอบนะค่าบำรุง RS ก็จะโดนเทอร์โบ ใช่
ก็จะแพงขึ้นไปหน่อย
ใช่ 1.8 ก็จะกวาดรอบได้สูงกว่านะ
อืม
จะชอบกว่าแต่ว่า RS มันจะเป็นเครื่องดอทนะมันจะเป็นตัว2วาล์ว คันนี้มันเป็นวาล์วเดียว แต่มันก็ขับได้ลูกค้าคุ้มมากๆ แล้วไหนจะบอกว่าจะพาไปดูรถราคาถูกไงมาแวะซิตี้เฉยไอซีวิกเฉย ก็ได้นะลูกค้าซีวิกเรามีเยอะนะสีแดง
เราอะ
สีขาว สีดำสีเทา สีน้ำเงิน
อ่า
มีแทบจะครบทุกสีแล้วนะ มีสีอะไรอีกที่ยังไม่มีของซีวิกอ่ะ
ใช่ นึกไม่ออกเหมือนกันนะ
ก็มีทุกสีแล้วแหละมีทุกสีที่ต้องการแล้วแหละ
เออมีครบทุกสีแล้วนะ
มีทุกสีจริงๆนะสำหรับซีวิกร้านเรา อ่ะลูกค้ามาดูสายประหยัดของสาขาพรีเมียมของเรามากนะสำหรับ Vios คันนี้นะครับผมลูกค้าราคาค่าตัวน้องถูกมากๆ พร้อมจัดเต็มนะ น่าจะ300,000กว่าบาทเลยถ้าจำไม่ผิดอะสำหรับคันนี้เนาะ Vios เรามีเยอะจะตัวธรรมดาก็ประมาณ300,000นิดๆได้เลยคันนี้พร้อมกับชุดแต่งนะล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยนะคันนี้คุ้มๆขับไป
คันนี้น่าจะ4435ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
เหรอ
น่าจะใช่
หรือลูกค้าท่านใดอย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมเริ่มรักในแบรนด์ Mazda นะสาย Mazda มาดูได้สำหรับคันนี้ช่วงล่างแน่นๆนะลูกค้ามาเปลี่ยนรถได้คันนี้เป็น Mazda 2 1.3 Sport High นะตัวท็อปแล้วเนาะ Connect
น่าจะ
ท็อปใช่ ดูข้างหน้าก็ท็อป ปี61นะราคา 439,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเองลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้มีส่วนลดให้อีกนะเงินเดือนประมาณ
ก็ได้
15,000 ขึ้นอ่ะสตาร์ทเริ่มต้นเลย basic เป็น stable ของแบบว่า standard ของคนทั่วไปเนาะเดี๋ยวนี้สามารถทำเงินเดือน 15,000 ออกคันนี้ฟรีดาวน์คนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งลูกค้ามีเครดิตนะเครดิตดียื่นผมบัตรประชาชนให้ผมใบเดียว รออนุมัติและรับรถได้เลยสำหรับคันนี้ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นอเมร่าสีขาวคันนี้พันเทอร์โบประหยัดด้วย20กิโลลิตร
นิสสันอเมร่า
แต่แล้วแต่ก็แล้วแต่ลูกค้านะว่าลูกค้าเหยียบเพิ่มหรือเปล่าแต่คันนี้ก็ 400,000 กว่าบาทได้เหมือนกันเนาะใช่ไหม
400,000
ประมาณ 400,000 นิดๆแหละลูกค้าค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 8-9,000 เหมือนกัน 8,000 จะเต็มฟรีดาวน์ได้คันนี้
499เอ๊ะเออใช่ 499
499ใช่ หรือ
มิราจ มิซูบิชิมิราจ
299,000 บาทลูกค้าคันนี้จบสดก็ได้
อ่า
ผ่อนก็ได้7ปีอยู่เหมือนกันเพราะปีใหม่ นะใหม่น้อยๆค่างวดอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆจะได้นะฟรีดาวน์ออกรถคนเดียวไม่ต้องค้ำอย่างที่บอกว่าอยากได้รถไปทำงานอยากได้รถขับไปรับครอบครัวรับลูกนะลูกค้าราคาประหยัดร้านเรามีเยอะขอแค่บอกสเปคนะไอ้เก๋งราคาแสนกว่าเราก็มีแต่ขายไปแล้ว
ถูกต้อง
มีเยอะเหมือนกันมีทุกสเปคอะลูกค้าต้องการแบบไหน
น้องไปแล้ว หรือ เกือบ 200,000ก็มี
ใช่ รถในร้านเรามี 200,000 200,000เลย250กว่าคัน
แสนกว่า เออ
มีให้เลือกทุกสเปคเลยนะ แจ๊สลูกค้าที่ตามหายากๆนะตัวนี้เป็นตัว S
อ่า
500,000 กว่าบาท ในคลิปเนี้ยดูไลฟ์สดผมนะเดี๋ยวผมลดให้ 30,000 บาทพร้อมน้ำมันเต็มถังคันนี้นะถ้าสนใจออกได้นะ ลดให้สูงสุดเลย 30,000 บาทนะ พร้อมน้ำมันเต็มถังสำหรับแจ๊สคันนี้ เดิมๆแบบนี้ปี 2020 นะครับ ลูกค้าราคา 500,000 น่าจะ 520,000 แหละ น่าจะ 520,000 แต่เดี๋ยวผมให้ส่วนลดอีก 30,000สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูนะ จัดได้ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละ เพราะว่า รถเรามีให้เลือกเยอะนะ แล้วเดี๋ยวเจออีกทีนะ ตอนเย็น
4 โมง
4 โมงที่สาขาสันผีเสื้อเนาะ
ถูกต้อง
น่าจะเจอกับเซลปอน เซลพี่ปอนกับเซลนุชนจนนะครับผมจะเป็นรถอะไรแบบไหนก็ไปรอติดตามชมนะสำหรับวันนี้ผมเซลต้านะลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดี